สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสี่กับเจ็ด ตัวรองก็คือหกกับเก้าแต่เราจับสี่กับหกให้นะ ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้ามันมีเบิ้ลในตัวนะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สองสี่ หกเจ็ด สี่เก้า หกสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดหกเก้า จับคู่ก็สี่หก หกสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าหก หกเก้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือศูนย์ หนึ่งกับสาม ศูนย์กับสี่นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ศูนย์สาม หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งสี่สอง เก้าสองศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า จับคู่ก็ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามสี่ สี่สามนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เราว่ามันจะสลับกันเด้อวันนี้ ลาวสามัคคีวีจะมาออกลาว วี ไอ พี เด้อนี่วันนี้ ก็จับคู่ด้วยกันนะคะสี่ตัวกับสี่ตัวแล้วก็ซื้อซื้อไขว้เอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอาลาว สามัคคีลาวเฉพาะกิจมาด้วยนะมาตั้งเรียงกัน ตรงกันก็จดต่างกันก็เพิ่มแล้วก็ซื้อง่ายๆสั้นๆจบ โชคดีทุกแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ